รวมตอนคนคลั่งรักเลิกกักแล้วกาก่อนนะเต ตอนสาบานได้เลยไม่เคยรักใคร
รู้ไหมอะตั้งแต่เขารู้จักเธออะไม่เคยนอกใจตัวเลยอะ
อุ๊ยตาบ้าเชื่อได้ไหมเนี่ย
ถ้าไม่จริงนะคอยฟ้าผ่าให้ตุยเลย แม่สภาพอากาศประเทศไทยก็แบบนี้เนาะน่าจะแค่ครึ้มๆแหละแต่เรื่องที่เขารักตัวคนเดียวเนี่ยเรื่องจริงนะ
ป้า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 
โอเคโอเคก็นะมันก็ต้องมีแวบเผลอใจกันไปบ้างแหละจะถือสากันเลยกับผู้ชายนะ แต่ตอนนี้เขามีแค่ตัวคนเดียวนะ เฮ้ย โอเคได้ได้ได้เขายอมแล้วช่วงนี้ก็แค่มีไปคุยกับน้องแจมบ้างไม่มีอะไรมากกว่านั้นเลย
สมน้ำหน้าไอ้ทุเรศไอ้โกหกมิน่าช่วงนี้ตอบแชทช้าเหลือเกินฉันอุตส่าห์รักแกคนเดียวไม่เคยนอกใจแกเลยสักครั้งแม้กระทั่งคิดน่ะก็ยังไม่เคย
โอ้ยตอแหลทั้งคู่อะ
ตอนพรหมลิขิตสร้างได้เชื่อไหม
หลบไประวังครับไม่เป็นไรนะครับ
ขอบคุณมาก
เยี่ยมเป้าหมายต้องเพ่งเลย
อ่ะแมว แมวบ้าเอา เอานี่
ว้าวคุณดูเป็นคนรักสัตว์นะคะ
เห็นสัตว์โลกแล้วใจผมมันต้องเรียกร้องให้เข้าไปช่วยจริงๆ
อุ้ยใช้แมวดุเกินไปอ่ะเกือบพลาดซะแล้วอย่างดีนะที่มีแผนที่สองใช้แมวเลียช่วยได้งั้นปล่อยคิวยายต่อได้เลย
ว้าวว้าวว้าวสุภาพบุรุษสุดๆมีน้ำใจแก่ผู้สูงอายุ
เห็นแล้วนึกถึงพ่อถึงแม่ที่บ้านไม่เข้าไปช่วยก็กระไรอยู่
แหมเจริญเจริญนะมาหนุ่มอุ้ยนี่แฟนเหรอเหมาะกันดีกับพ่อหนุ่มนะเนี่ย
ยังไม่ใช่แฟนกันหรอกครับยายก็แต่อนาคตก็ไม่แน่นะครับพูดไปเรื่อยเลยเราเนี่ยเขินนะครับ เยี่ยมมากเป็นไปตามแผนเหลือแค่แผนสุดท้ายแค่นี้ก็เรียบร้อย
โอ้พี่แฟนสวยอ่ะขอยืมพาไปซิ่งหน่อยได้ปะ
ไอ้นี่คงเป็นคนที่จ้างมาสินะการละอย่ามาซีเหลงนะน้องนี่นะแฟนพี่ไม่อยากเจ็บตัวก็ถอย
โอ้เดี๋ยวนะพี่ได้ถึงแล้วแผนเริ่มไปยัง
เฮ้ยนี่ไม่ใช่คนของแกเหรอเนี่ยและไอ้นี่มันเป็นใครวะเนี่ย
อย่ามาทำว่าที่สามีฉันนะ
อย่าระบบเลยครับเจ๊ผมยอมแล้วครับ
โอ๊ยอะไรเนี่ยนี่เราทำอะไรไปเนี่ยดูไม่เป็นกุลสตรีซะเลยนะ เย็นนี้ว่างไหมคะอยากชวนไปดินเนอร์ด้วยกันสักมื้อค่ะ
ครับได้ครับด้วยความยินดีอย่างยิ่งครับ
ตอนขั้นกลางระหว่างเราแหมมาเป็นเพลงซึ้งไปเลยเชียว
สมศรีแบบว่าแอบชอบมานานแล้วอ่ะ
มันมันไม่เร็วไปหน่อยเหรอ
มามา เป็น
อย่าบอกนะว่า
เป็นแฟนถ้าดูแล้วอย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะเว้ย
เราเป็นแฟนกันมาสามปีแล้วใช่ปะ
ก็ก็ใช่นะ
เราขออะไรอย่างหนึ่งได้ปะ
จะขออะไรเหรอ
เรา จะขอ จุ
เฮ้ยยังไม่กดติดตามอีกเหรอดูแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะเว้ย
เราคบกันมานานแค่ไหนแล้วอะ
ก็แปดปีได้แล้วแหละ
มันถึงเวลาที่เราจะขอ แต่ง
แต่งอะไรเหรอแต่งแต่ง
งานดีแบบนี้อย่าลืมไปกดติดตามกด subscribe ทีนะเว้ย
เราแต่งงานกันแล้วอะเราจะขอ กันได้ไหมอะ
เราจะเออ กันเหรอ
เรา ขอ
ขออะไรขออะไร
ชอบก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะเว้ย เรามาหาเรามามันเรามาเล่นกัน เสิร์ฟอารมณ์ขันในทุกวัน